ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับ ธรรมะ ประจำวันนี้ พระอาจารย์ก็จะได้เอาหลักธรรม มาแสดงให้กับท่านทั้งหลาย ซึ่ง เป็นตรงกับเทศกาลตรุษจีน ของชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่ง เป็นประเพณีของชาวจีนที่ เป็นสิ่งที่ดีงามงดงาม อันแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ ตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นั้นได้ทรงแสดงเอาไว้ว่า นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวที แปลว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ดังนั้นแล้วการแสดงออก ในเรื่องของ วัฒนธรรมหรือประเพณีอันดีงามนี้ ก็ถือว่าเป็นประเพณี ที่ดีของชาวจีน ที่ปลูกฝังความดีให้เกิด ขึ้นกับ ชนรุ่นหลังสืบต่อมาตั้งแต่อดีตกาลถึงปัจจุบันกาล ดังนั้นมันจึงเป็นความดีที่ตกทอดกันมา และนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นมงคลของชีวิต การประสบความสำเร็จในชีวิตด้านต่างๆ ทั้งทางโลกและทางธรรม ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้อีกว่า มาตาปิตุอุปฐานัง เอตัมมังคารมุตตมัง แปลว่าการบำรุงมารดาบิดา นั้นเป็นมงคลอันสูงสุด นี่คือสิ่งที่ ประเพณีของชาวจีน ได้สืบทอดกันมาเป็นเวลา ช้านาน และเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวในใจของคนจีนมาเป็นเวลาช้านาน และเป็นจำนวนมาก จึงทำให้คนจีนส่วนใหญ่นั้น ประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นอันมาก มีกิจการใหญ่โต เป็นเจ้าสัวก็มากมาย มีเงินระดับร้อยล้านพันล้านก็มากมาย และประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆ อีกมากมาย ทั้งที่อยู่ในประเทศตนเองและในต่างประเทศรวมถึงในประเทศไทยด้วย ดังนั้นแล้ว ความกตัญญูของคนจีนนั้น เขาตอบแทนบุญคุณของ บรรพบุรุษของเขา ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ หรือ เสียชีวิตไปแล้วก็ตาม ดังนั้นจึงมีการไหว้เจ้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพนับถือ และไหว้บรรพบุรุษที่ มีบุญคุณต่อเขา ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายาย หรือว่าพ่อแม่ ญาติต่างๆที่ได้เสียชีวิตไปแล้วก็ตาม เมื่อ เขาได้ ตระหนักถึง ประเพณี ตรุษจีนแล้ว การกระทำของเขาก็คือการที่ ไปจ่ายของในวันจ่าย และมาทำของให้เสร็จเพื่อที่จะไหว้ ในวันไหว้ เมื่อไหว้เสร็จแล้วพี่น้องมารวมตัวกัน เพื่อที่จะปรึกษาหารือ และแบ่งปัน ของที่ได้ไหว้นั้น ให้เกิดการ แบ่งปันความสุขแบ่งอาหารการกินแบ่ง เงินแบ่งทองนะที่เรียกว่าแตะเอียนั่นแหละ นะ แล้วก็ นะปรึกษาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆและพัฒนากิจการต่างๆของครอบครัว ให้มีการพัฒนา ได้อย่างดีขึ้น พี่น้อง ไปในที่ห่างไกล ก็ได้มาพบเจอกันลูกหลานใน ชั้นหลานชั้นเหลนก็ยังได้มาเจอกัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความสมัครสมานสามัคคีปองดอง ในระหว่างวงตระกูลพี่น้องให้เหนียวแน่นและแข็งแกร่ง เกิดขึ้น และ ช่วย แก้ไขปัญหาของคนที่ด้อยโอกาสกว่า สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ดังนั้น จึง นำไปสู่ความเจริญในด้านต่างๆดังที่เราเห็นมา ดังนั้น ก็ ตรงกับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ได้ทรงแสดง ถึง ความกตัญญูกตเวที ต่อมารดาบิดา ว่าบุตรธิดานั้น จะต้องมีหน้าที่ดังนี้ 1. ท่านเลี้ยงมาแล้ว เลี้ยงท่านตอบ คือหมายถึงว่าตอนอยู่ ก็เลี้ยงท่านด้วยปัจจัยสี่อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย เงินทองเข้าของนานา นะตลอดถึงใช้กิริยาวาจาที่ดีต่อท่าน ด้วยความเคารพนะ ข้อที่สองทำกิจการของท่าน คนจีน ส่วนใหญ่แล้วจะมีกิจการเป็นของตนเอง เมื่อ บุตรธิดาเกิดขึ้นมา ก็สามารถที่จะช่วยกิจการใดๆของท่านได้ ก็สามารถต้องช่วย ให้กิจการนั้นได้รุ่ล่วงไปด้วยดี ถึงแม้ว่า บางคน ยังอยู่ในวัยเยาว์ก็ช่วยในสถานะของวัยเยาว์เช่นช่วยล้างจานซักผ้า ถูบ้านหรือ ช่วยทำบัญชี หรือแม้กระทั่ง ในหน้าที่ของการแบกหามต่างๆถ้าทำได้ ก็ต้องช่วยทำ นี่คือ หน้าที่ของบุตรข้อที่สาม ดำรงวงศกุล ไม่ให้เกิดความเสียหาย เช่น ไปติดอบายมุขหรือ ไปประพฤติในสิ่งที่ ก่อให้เกิดความชื่อเสียง เสียหายของวงตระกูล ในด้านที่มันเสื่อมเสียนั่นเอง ข้อที่สี่ ประพฤติตนให้เป็นคนรับทรัพย์มรดก เช่น ประพฤติตนให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม นะมีศีลห้า นะและมีความเมตตากรุณา มีความขยันขันแข็ง ประหยัดไม่ติดอบายมุขมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตน ดำรงตนให้อยู่ในบรรทัดฐานที่ ดีงามของความเป็นมนุษย์นั่นเอง ข้อที่ห้าเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศไปให้ท่าน ข้อนี้ คนจีน ส่วนใหญ่ที่นับถือพระพุทธศาสนาก็ ทำอยู่เป็นประจำ เหมือนกันนอกเหนือจากการไหว้เจ้าแล้วเขาก็ยัง นำภัตตาหารคาวหวาน นะไปทำบุญที่วัดหรือบางทีครบรอบวันตายของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ก็ได้ทำบุญเพื่อรวมญาติ ของตนเองมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ของตนหรือปู่ย่าตายายของตนดังนี้ ถือว่าเป็นประเพณี ที่ดีงามอย่างยิ่งดังนั้นแล้ว จึงขอ อนุโมทนากับคนที่มีความกตัญญูกตเวที ทั้ง คนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าเป็นคนจีนหรือว่าทุกๆชาติที่มีความกตัญญูกตเวที ขอให้ความดีนี้ จงนำพาท่านทั้งหลาย ไปสู่ความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีสติปัญญาเป็นเลิศและที่สำคัญจะต้องมีคุณธรรม นำไปสู่ การ ที่ตนเองได้รับความสุขความสงบและบุคคลอื่นได้รับความสุขความสงบด้วยเช่นกัน ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานโดยทั่วหน้ากันทั้งตัวเองและบริวาร ของท่านทั้งหลายทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดีที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีด้วยประกาศนี้แลนิพพานปัจจโย